สวัสดีครับ พบก้าวหน้ากับ Seenothing กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมมาให้อาหารปลาที่วัดเจดีย์หอยครับเลยเก็บบรรยากาศปลาสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ Seenothing ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ